สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับ Granny นะครับ ก็คือเกมคุณยายนั่นแหละฮะ คือวันนี้เราจะมาทำ challenge กันนะครับ คือเราจะเอาชีวิตรอดจากคุณยายโดยที่ไม่เจ็บไม่ตายนะฮะ แต่ว่าเราจะรอดแค่ประตูข้างหน้าอย่างเดียว ของอะไรที่อยู่ในโรงรถที่เกี่ยวกับรถ เราจะไม่ยุ่งเลยนะฮะ เราจะไม่ยุ่งเด็ดขาดเลยครับ แต่ถ้าเกิดที่โรงรถมีของอะไรที่เกี่ยวกับประตูด้านหน้า ที่เป็น challenge ของเรา อันนั้นเราก็อาจจะต้องยุ่งนิดนึงนะฮะ และลูกซองผมจะไม่ใช้นะฮะ จะใช้แค่หน้าไม้อย่างเดียวเท่านั้น มาดูว่าผมจะผ่านไปไหมฮะ ผมเล่นมา10กว่ารอบแล้ว ขอให้คลิปนี้ผ่าน <laughs> ไปเริ่มมาเลยฮะ ยายอยู่ข้างล่างหรือเปล่า ไม่รู้ ขอให้สปอนของดีๆด้วยนะครับ งั้นแย่นะฮะ ครีมอยู่ตรงนี้นะครีมไปก่อน ครีมเสร็จสำรวจ ตรงนี้มี ตรงนี้มีวาล์วตักน้ำอะวาล์วตักบ่อน้ำโบราณอะระวังยายนะฮะ ระวังให้ดีเลยนะครับยาย ยายสปอนได้ทุกที่เลยนะ ผมบอกให้นะ ตรงนี้แอบได้นะครับ แต่ยายจะมาหรือเปล่า ยายไม่น่ามานะฮะ เดี๋ยวเราครีมไปตัดหน้าประตู กลับไปทิ้งไว้ข้างบนเลยนะฮะ ต้องย้อนกลับไปหน้าประตูนะครับ ผมรู้สึกว่าใน PC นี่ยากอ๋อโค้ดเราอยู่ตรงนี้นะฮะ อย่าลืม เชี่ยแล้วครับ เจริญพรญาติโยมนะฮะ ตรงนี้แอบได้ เชื่อผม ผมเล่นมาจะ20รอบแล้ว ไม่เคยผ่าน ถ้ายายเดินมาเราปิดประตูนะครับ ตรงนี้ ยายจะงงอยู่ข้างหน้าประตูนะฮะ เป็นเปอร์เซ็นต์ที่มาก แต่ถ้าเปอร์เซ็นต์น้อยคือยายจะเปิดมา แต่ยายจะไม่เดิน ถ้าเราปิดประตู แต่ถ้าเกิดเราเปิดประตู ยายจะเดินเข้ามาเช็ค เราจะโดนนะฮะ นั่นคือข้อดีนะฮะ รอดแน่นอน ถ้าทำแบบนี้ รอดแน่นอน 100% นะฮะ ยืนให้ชิดเลยนะฮะ แต่ข้อเสียก็มีนะครับ ก็คือ เราจะไม่รู้เลยครับว่ายายออกไปแล้วหรือยังนะฮะ ต้องเสี่ยงดวงนะครับ อ่ะ 1 2 3 เปิด ยายไปแล้ว ถึงยายไปแล้วก็อย่าไว้ใจ เพราะยายอาจจะลงไปข้างล่างก็ได้ ผมโดนมา4รอบแล้ว ยายสปอนข้างล่างนะฮะ ต้องล่อยายมา ทางเดียวที่ไม่ให้ยายสปอนข้างล่างคือต้องมายืนชิดมุมตรงนี้นะฮะ แล้วก็เข้ามาตรงนี้เลย โยน yes โยนให้ยายมาตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราผลักไม้ตรงนี้ เดี๋ยวยายจะออกมาตามเสียงเรานะฮะ แต่ว่าเราโยนไปก่อน โยนไปก่อน ให้ยายกลับมานะฮะ ให้ยายกลับมานะฮะ เราก็ค่อยออกไป จะซื้อเวลาเราได้เยอะขึ้นนะฮะ ปึ๊บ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  จับไม่ได้หรอกยาย ผมเรียนกับยายมาเยอะ นะครับ รวมร่วงไปหมดแล้วเอาไม้เบยอะไรหักหมดนะครับ สำหรับใครที่ ยังไม่รู้จัก ยาย Granny นะฮะ รู้จักไว้เลยฮะยายวิ่งไวมากนะครับ นั่นคือสิ่งที่คุณควรรู้นะฮะใน PC นะผมว่าในมือถือนี่เขาทำให้ยายวิ่งช้าลงเพราะว่าให้มันเข้ากับการแบบ การเล่นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจรอให้ยายขึ้นมาเท่านั้นยายต้องขึ้นมาแน่นอนนะครับ ใช่ครับแล้วเราก็ลงนี้ มีรูปไม่เอากุญแจ ไว้ไปก่อนนะครับกุญแจรถนะครับ ผมมีเหตุผลนะฮะที่เอาไป เอาแตงโมไปก่อนแล้วกัน แต่รถค่อยเอา เผื่อกุญแจ master อาจจะอยู่นี่ไง มันมีโอกาส random ได้หมดเลย นะยายตามลงมาแล้วปีน เข้ามา แล้วก็ปีนออกไป เปิดตรงนี้ เร็วลงปึ้ม โค้ดอยู่ที่ห้องไอ้น่องตัวใหญ่ๆเมื่อกี้ <laughs> ผมขอเรียกมันว่าน่องคือห้องบนเนี้ย นะฮะ เดี๋ยวเอากุญแจ master card ไปวางไว้หน้าบ้านเอ้ยวางใช่วางไว้หน้าประตูบ้านนะครับ เป็นไรวะลิ้นวางไว้หน้าประตูบ้านนะฮะ นี้เฝ้าอะไรอยู่ เอาเฝ้ากุญแจเขียวอยู่เหรอ แสดงว่า ไป ครับโยนไปนู่น เอารีโมทมานี่ แจมยังใช้ไม่ได้นะครับ ต้องมีค้อนกระเทาะไม้ออกมาก่อนนะฮะ ให้คุณยายมานะครับ เอารีโมทนี้ไปเปิดห้องนิรภัยนะฮะ โอเค จะมีสเปรย์นะครับทำให้ยายตาบอด แค่ชั่วขนาดหนึ่งนะฮะ ไม่เอา หนังสือไม่เอา นี่ไม่เอา มาทางไหนมาทางนี้ใช่ไหม ยายตาบอดไปซะยาย เฮ้ย ยายตาบอดแต่ยายก็ยังได้ยินเสียงใช่ไหม ใช่ สเปรย์นี้ใช้ได้3ครั้งนะฮะ วิ กด F ก่อน เฮ้ย3ครั้งเท่านั้น ฉีดอีกครั้งไปเลย ก็โยนไป เฮ้ยไอ้กุญแจนั่นผมทำหายไปไหนวะ บ้าจริง ผมแลกกับแตงโมมาใช่ไหมกุญแจเมื่อกี้ กุญแจนั่นน่ะอันนี้ด้ามปืนไม่เอานะฮะทำตามคอนเทนต์เรานะฮะผมแลกกับแตงโมไปใช่ไหม ใช่มันเป็นกุญแจรถต้องอยู่แถวนั้นแหละฮะ แต่ว่า อันนี้คือ กุญแจด้านบนนะครับ นี่ไงค้อน ค้อนไปก่อนนะฮะ ค้อนไปก่อนเลยนะครับ ยายมาแล้วสเปรย์พริกไทยหมดแล้วนะฮะ ถือว่าก็ยังดีนะฮะที่ ใช้สเปรย์พริกไทยเพื่อค้นดู มันอยู่ได้แป๊บเดียวจริงๆฮะสเปรย์พริกไทยต่อให้เขาใส่เข้ามานะ เพราะว่าบ้านก็เอียดอาร์ตอยู่แล้วอะ ยังไงเขาก็ต้องเดินมาเจออยู่แล้วนะ ต้องรอให้เขาลงมาก่อนนะครับ ตัวละครเราใน PC เนี่ยไม่รู้ว่าในมือถือเป็นเปล่านะแต่ว่าถ้าตัวละครเราโดนตีหัว มากๆเนี่ยเขาจะเซมากเลยนะฮะ จะเซนะฮะจะมีเลือดติดเซเลยนะฮะ ไป ล้มไปสิ โอ้มีด้ามมีปลายปืนนะฮะไม่ดีฮะอย่างนี้ไม่ดีไม่คุ้มเลยนะครับเราไม่ยุ่งนะครับกับปลายปืนพวกนี้นะฮะไม่ยุ่งนะครับ ผมรอยายมาแป๊บหนึ่งนี่คือค้อนใช่ไหมฮะ ยาย
Where are you?
ตาไม่ดีประสาทสัมผัสหูยายนี่โคตรเจ๋งเผลอๆแค่ขมิบตดก็ได้ยินแล้วอะ จะวางไปถึงไหน ยายลงข้างล่างว่ะ ยายลงข้างล่างว่ะ แม่มเอ้ยยายมาแล้ว แอบก่อน อุ๊ย มา
Do you want to play hide and seek?
อ้าวบักอีกอ้าว อ้าว อ้าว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  โอ้วางตรงนี้เลยเหรอคะ ผมมันไม่ชอบห้องนี้เลยนะเพราะว่า ถ้าเกิดเราโดนวางแท็บตรงนู้นนะวางปิดตรงนู้นปุ๊บเราก็ต้องรอตรงเนี้ยรอไปเพราะมันไม่มีทางออกอื่นไม่มีทางเชื่อมเลยไม่เหมือนห้องอื่นนะห้องนี้ก็คืออีกหนึ่งห้องที่ผมไม่ชอบห้องนึงก็คือพวกห้องนอนห้องน้ำอะไรเงี้ยแม่ง ไม่มีทางเชื่อมเลยแล้วก็ห้องแมงมุมด้วยฮะถ้าขึ้นไปจบเลยฮะแบบว่าถ้าเราแบบทำให้ยายตามขึ้นไปอะเรียบร้อยเลยนะฮะยายวางแท็บอีกแล้วเหรอเกลียดห้องนี้ที่สุดเลย ยายแม่งตามมา เวรแล้วยายตามมา ช้าเพราะอย่างนี้นะฮะ ไม่น่าเข้ามาเลยนะครับ วางแท็บด้วย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะ เหมือนยังจะอยู่หน้าห้องอยู่นะ ไปละ กุญแจ master เดี๋ยวค่อยมาเอา ได้ออกมาจากหลุมนรกเมื่อกี้ก็ดีละ มา ต้องเอาวันนี้ไปเปิดข้างบนด้วยนี่หว่าใช่ครับเดี๋ยวรอยายตรงนี้ก่อนแล้วเราก็ ตรงนี้ ฮึบ ต้องใช้คีย์การ์ด เดี๋ยวค่อยไปเอาคีย์การ์ดมาคีย์การ์ดไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือ เราจะขึ้นข้างบนแล้ว ต้องปิดประตูให้หมด ให้ยายตามมานะฮะ ก็อย่าลืมไปเอากุญแจแมงมุมนะฮะ วาง F ขอนยังจำเป็นต้องใช้ มาตี ครีมยังจำเป็นต้องใช้ มา ตัด ไม่ใช้แล้ว เฟืองมา มายายมา มายายมา ยายไม่ข้ามนะครับยายทรงตัวไม่ได้ โอ้ยายโกรธโกรธ โกรธจัด ไปแล้วฮะ เราขังยายไว้เลย เฟืองไป นะครับไปใส่ ขอเช็คอีกทีนี่ไงกุญแจคาอยู่ตรงนี้นะสเปรย์น่าจะหมดแล้วนะ เฟือง ปุ๊บตรงนี้ ฟังเอามาก่อนนะฮะผมไม่รู้ว่าข้างในนี้จะมีกุญแจสีน้ำเงินหรือเปล่า หรือว่ากุญแจสีน้ำเงินอาจจะอยู่หลัง รถก็ได้นะครับ หรือว่ากุญแจสีน้ำเงิน นะฮะ อาจจะอยู่ ชั้นบนก็เป็นได้นะฮะมีอยู่3ที่เท่านั้นนะครับ ซึ่งสำคัญมากไม่งั้นเราออกไม่ได้นะฮะ ต้องให้ยายมานะฮะยายไม่ยอมมาครับยายไม่ยอมมาครับ ปัญหาแล้วฮะ ยายไม่ยอมมาครับทุกคน มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว แต่มาทางไหนสิประเด็นอะ มา ยายมา มีอยู่3ที่ไปในนี้ก็ข้างบนไปข้างบนก็หลัง รถ นะครับ แต่ว่ายายไม่ยอมมานะฮะ แล้วมีฟันเฟืองอยู่ตรงนี้อันหนึ่ง โอเคครับ โอ้ยายรอให้เดินมาก่อน ยายรู้มากนะยายรู้มากนะ รู้มากเกินไป เราไม่รอนะครับเสียเวลานะครับ ไม่บอกหรอก กุญแจแมงมุมอยู่ไหน น่าจะอยู่แถวนี้นะ นี่ไง กุญแจแมงมุมนะ รอยายมาตรงนี้ก่อนนะครับ รออีกทีหนึ่ง ไม่ดังไม่เป็นไรมาแน่นอน มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไป ฝั่งนี้แล้วกัน นะฮะ นี่กุญแจ master ร่วงอีกแล้ว ไม่มีนะฮะ นี่บ่อน้ำ แต่เราจะไปบ่อน้ำก่อนดีวะเผื่อในบ่อน้ำมีกุญแจนะฮะแต่ในบ่อน้ำจะมีกุญแจจริงเหรอ ไม่แน่ใจยายลงไปแล้วนะ วิ่งไปก่อน ขำอะไรยาย เสียบครับ ใส่เข้าไป ปั๊บ มาแน่นอนไม่ต้องสืบครับมาแน่ๆฮะยากนะครับการเล่นแบบเนี้ยไม่ใช้ปืนลูกซอง ออกแต่ข้างหน้านะครับไม่ตายเลยนะครับยากมากผมรู้สึกว่ายากใน PC จะโดนดักก็ได้จัมป์สแกร์ก็ได้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว Goodbye ยาย ไปละผมขอ กุญแจรถแล้วกันนะ อ่ะ อาหารนกมีไหมไม่มี ผมขอกุญแจรถนะยาย ครับปึ๊บ ได้กุญแจรถมาก็ เปรี้ยวเลย มา ยายมาแล้วนะไวมาก ไปเปิดดูหลังรถนะฮะเบาะแสที่2สำหรับกุญแจสีน้ำเงินนะฮะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยห้องใต้ดินไปห้องโรงรถไป ไม่มีอะไรต้องใช้กับโรงรถแล้ว กุญแจนี้นะครับ ผมจะไม่รอผมจะจุกกุญแจวุฒ นะครับ ไปขึ้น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  เราวิ่งช้านะฮะ วิ่งช้ากว่ายายอีกนะตอนนี้ ไปปุ๊บ เฮ้ยเรามาผิดห้องนี่หว่า รอยายก่อนรอยายด้วยสิ่งนี้สิ่งนี้ไม่สำคัญโอเคอ้าวอยู่ไหนวะ กุญแจกู ชิบหายแล้ว เอ้า มาอยู่นี่บ้าเอ้ย ต้องล่อ ให้ยายอยู่ในนี้ ไหนวะนี่ ไปผมรอให้ยายอยู่ตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะ เราต้องขึ้นไปข้างบนให้ได้นะครับ แต่จริงๆเราต้องขึ้นฝั่งนู้นนะ แต่ผม เข้าผิด นะครับ ไม่เป็นไร นี้ยังพอทนได้อยู่ ก็ฝั่งนี้ปุ๊บก็โผล่ตรงนี้ปั๊บ เหยียบกระดิ่งทีนึง มาลงนี่ เพื่อยายมาที่กระดิ่ง เราก็ได้อ้อมตรงนี้ ขึ้นไปข้างบนนะฮะ ไปทุกคนไป ถ้าเรามีปืนหน้าไม้ก็จะดีขึ้นนิดนึง กุญแจเขียวอยู่ที่นก นะครับ มาปะเนี่ย อย่ามานะโว้ย มา พร้อมหรือยัง ยายพร้อมหรือยัง อย่าโผล่มาข้างล่างนะเว้ย กระสุนของหน้าไม้นี้ย้อยนะฮะระวัง ทำไมเขาไม่ทำเป็นเข็มฉีดยาวะ ทำเป็นหน้าไม้ทำไม ฮะดิ้นดิ้นยายดิ้นต้องการเอาตุ๊กตาหมีไปก่อนนะ เพราะว่ายายจะล่าเรา เดี๋ยวกระสุนมันจะหายกลิ้งหายไปหมดนะ ไปเร็ว ให้ไวอาร์ต นายทำได้ ไปปลดปล่อยหลานยายก่อนเผื่อหลานยายจะให้อะไรนะ ไป ไอ้หนู ช่วยฉันด้วย ได้โปรดเถอะ ได้โปรด มายังยาย ยายฟื้นอย่างแค่นาทีเดียวไม่นานนะฮะแป๊บเดียวต้องรอให้ยายมานะครับไม่งั้นยายจะไปสปอนทั่วเลยนะเพราะว่าเรายังไม่ตายเลยนะยายจะเก่งมาก มาแล้วแหละ โยนล่อไปเราก็ลงนี่ ครับปั๊บเข้าไป ปิดประตูนี่ ปิดลิ้นชักนี่ไม่มีอะไร ปิดไปเกะกะลูกตา ปึ๊บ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 กลับมาหยิบ อันนี้เลย นะจ๊ะ ยายมาแล้วนะจ๊ะ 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 อันนี้โยนให้ยายได้ยิน yes sir ยายวางแท็บรัวมากวางยิ่งกว่าเดดบายอีกอะค่ะ แล้วที่หมุนเนี้ยไป ข้างหลังนะฮะ ปึ๊บ โอเค มาหมุนตรงนี้ดูซิว่าเราจะได้อะไรคงจะไม่ได้เครื่องยนต์นะฮะเราจะไม่เอาเลยนะถ้าได้เครื่องยนต์อะนานจังวะ โอเคเลิก เราไม่เอานะ ไม่เอาเครื่องยนต์เด็ดขาดนะฮะ ผมอยู่นี่ยายมาดิ แล้วเราจะเอา ต้องเอาหน้าไม้มายิงห้องนี้ห้องนี้คือห้อง ที่คิดว่าน่าจะมีของที่สำคัญกับเราในประตูข้างหน้าแล้วแหละ ห้องอื่นไม่มีแล้วห้องนี้กับห้องข้างบน ห้องแมงมุม2ห้องเท่านั้น โหยากด้วยแล้วไม่มีเนื้อด้วย จะฆ่าแมงมุมยังไง ประเด็นคือจะฆ่าแมงมุมยังไงดีกว่า นะฮะ จะฆ่ามันยังไงในเมื่อไม่มีเนื้อให้ มันนะฮะ ต้องไปยิงห้องข้างล่างนะฮะ ยายวิ่งมาแน่ ไม่ต้องสืบนะฮะวิ่ง ตรงนี้ตรงนี้ ไม่ต้องเดินชิดริมมานะฮะ ปั๊บปั๊บปั๊บซ้อมยิงก่อนไม่ต้อง ประมาณนี้นะฮะ กระสุนจะย้อยนะกระสุนจะย้อย กระสุนจะย้อยกระสุนจะย้อย แป๊บนึงนะขอเดิน หามุมก่อนหายากเหลือเกิน โอเค ไปเอ้ย เออได้เนื้อแล้ว วางแท็บตรงนี้ ถ้ายายไม่เหยียบตรงนั้น เรายิงซ้ำเลย ไอ้หนูเร็ว ถ้ายายลงมาไม่เหยียบเรายิงซ้ำเลยนะ อึ๊บ ปิดประตูก่อน โอเค เราไปย้ายลบ เห็นไหมไม่มีโอกาสที่ยายจะไม่เหยียบนะฮะ ท่านั้นต้องระวังให้ดีนะครับ1 นาที แป๊บเดียวนะฮะอุ๊ย ยายแบบเห็นไหม ยายแม่งวางดักเลยมันรู้ว่าต้องไปไหนอะต้องมายิงตรงนี้ด้วยนะต้องลงไปเอาธนูใหม่อีกรอบนึงแต่ไม่รู้ว่าข้างบนนี่คืออะไร ครับ โยนไปเลยโยนทิ้ง รีบไปเดี๋ยวยายตื่นเร็ว เราจะไม่เสี่ยงแล้วอาหารนกอยู่นี่ ยายเลี้ยงตัวอะไรมาวะโอ้ไม่ใช่แมงมุมมันอะ สเต็ปเดิมนะครับรอยายตรงนี้ก่อนนะฮะ ผมเล่นนานใช้ได้นะ นี่ขนาดแบบ เลือกสิ่งที่ไวคือออกประตูข้างหน้าแล้วนะ มาแล้ว กูดบายยายไปที่ห้องเดิม แล้วก็เอาหน้าไม้มาด้วย เอามาไม่ได้นี่หว่าเอาได้แต่กุญแจเขียว อ่ะไหนๆมันก็รู้แล้วโยนแม่มเลยแล้วกัน มา ยายต้องมาโดน ตรงนี้แล้วนะฮะ นะครับเอาปืนมา ปืนอยู่ไหนอยู่นี่ อยู่นี่ ยายไม่เหยียบเรายิงซ้ำสเต็ปเดิมเท่านั้น สเต็ปเดิมเท่านั้น แต่ยายเหยียบเราไม่ต้องยิงซ้ำ ผมไม่รู้ว่าถ้ายายตัวแตกเพราะน้ำแข็งไวไปเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าแบบยายจะเกิดไวขึ้นไหมอะไรไหมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เวลาประมาณ1 นาทีนะ ประมาณหรืออาจจะน้อยกว่านั้น พอแป๊บเดียวเดี๋ยวยายก็เกิดแล้ว แป๊บเดียวเท่านั้นนะ นี่คือเรามาเปิดประตูตรงนี้นะฮะ เพื่อที่จะเอาพี่เฟืองน้องเฟืองทั้งหลายเนี่ย มาใส่นะครับ หากุญแจสีน้ำเงินนะฮะ เฮ้ย ยายมาว่ะ ยังไงอะ ยายมาว่ะเฮ้ย ไปแล้วปีนเร็ว จังหวะนี้หาเฟืองอีกตัวหนึ่ง เพื่อมาใส่ตรงนี้ เท่านั้น ยายมายายมาเฮียยายมาอ๋อตูดตูดตูดอ๋อ นี่ไงกุญแจสีน้ำเงินนะจบแล้วฮะ โอเคเราจะชนะแล้ว กุญแจสีน้ำเงินไปวางไว้ข้างหน้านะฮะ แล้วก็เอากุญแจ master มาไขเอาโค้ด ใส่นะฮะที่ประตู ก็ mission complete สำหรับคอนเทนต์เราแล้วซึ่งผมเหนื่อยมากเลย ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ เหนื่อยจริงนะฮะเนี่ย ไม่ได้เหนื่อยปลอมนะ ก็ เอาโค้ดอะไรวะโค้ดอยู่นี่นะฮะ เสียงแค่นี้ยายก็มาได้นะครับ รอยายมาแป๊บหนึ่ง มา ยายมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราโค้ดนี้ ไปใส่หน้าประตูนะครับ Yes sir แต่ไม่รู้ว่ายายจะมาทางไหนวะ ชิบหายแล้ว ยายวางแถบมั่วเลยอะ เราวิ่งตรงนี้นะ เราจะไม่ตายนะเหลือแค่ กุญแจ master เอ้ย อย่ากลัวดิวะ งั้นเราก็ เอาปืนไปแล้วกัน นะครับ ชนะยายแบบง่ายๆไปเลย นะ easy easy รอยายเดินลงมาปุ๊บยิงปั๊บเลยนะยิงขายายเลยนะไม่คิดว่าจะทำได้ แต่อย่าประมาทอย่าประมาทนะ เร็ว เร็ว1 นาที แค่ตรงนี้ก็ปาไปจะหมดแล้วเย้ทุกคน ผมทำได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เอา ยังขาดอะไรอ่ะ อ๋อ ไอ้บ้าเอ้ย ต้องตัดไฟเหรอ พูดจริงวะเนี่ยบ้าเอ้ยอุตส่าห์ดีใจ โอ้ยตายแล้ว แล้วครีมอยู่ไหนอะ ครีมอะ ครีมอยู่นี่ ใช่ไหมใช่ ต้องตัดไฟ ยาย ศึกเรายังไม่จบว่ะโอเคมา แต่แค่ครีมรอยายมานะ สั่นประตูก่อน ยายมายัง ผมไม่อยากเดินเยอะเลยอะ ใช่ไหม ผมพลาดอะไรไปน่าจะพลาดเรื่องตัดไฟข้างล่างนะ ว่าน่าใช่ ไม่เป็นไรแค่ตัดไฟข้างล่างเอง ตัดไฟข้างล่างแล้วก็ไปทำแจกันร่วงให้ยายมาอีกห้องหนึ่งแล้วก็วิ่งกลับมาห้องนี้แล้วก็ใช้ master key ไขจบทุกอย่างก็ happy ผมก็จะได้ไม่ต้องเล่นรอบที่ 19 ยกเว้นยายจะมาจากตรงนี้แล้วก็ jump scare ผมจบเลย ยาย 1 นาทีนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหยายผมบิดข้อมืออยู่ โอ้ no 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 อย่างนี้ไม่ดี no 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 อย่างนี้สงสัยไม่ดี no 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 อย่างนี้ไม่ดียายผม ขอญาตเถอะจริง ขอญาตเถอะฮะ ขอญาตเถอะ นะฮะ จริง ผมขอญาตเถอะยายจริงให้ผมผ่านเถอะยายนะ จุดเดิม มา รอยายมาตรงนี้ ฉันจะยิงกระบาล ถ้ายิงพลาดแล้วก็จบเลยนะตรงเนี้ย ก็ท้าทายดี ยกเว้นยายจะ spawn จากข้างล่าง เอ้ย ไปแล้วโว้ย วู้ฮู้1 นาทีของเราไม่เท่ากัน เธอจะรักเกลียดฉันมาเย้ ในที่สุดเราก็ทำได้ ไอ้บ้าเอ้ยวู้ฮู้ โอ้ เป็น challenge ที่โคตรยากมากเลยครับ ลองไปทำกันดูนะ จริงๆนะ ลองไปทำกันดู ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ แล้วผมก็รู้สึกว่าดีใจมาก จะได้ไม่ต้องเล่นรอบที่ 19 แล้วนะ 19 จริงๆนะเว้ย เฮ้ย เล่นตั้งแต่เช้าเนี่ย ตอนนี้ จะ 5 ทุ่มอยู่แล้ว <laughs> จริงนะครับ ก็คือเราไม่ใช้ปืน ไม่ลงไปแต่งรถข้างล่างเลย แล้วเราก็ไม่ใช้ลูกซอง คือแบบไม่ตายด้วย ยากมากนะฮะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ยังไงก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ที่อดทนทำ challenge นี้นะฮะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ มาใน challenge หน้ากับคุณยายแน่นอนนะครับ โอเค See you again เด้อลา บ๊ายบายครับ ดูแลตัวเองด้วยนะ บ๊ายบาย จุ๊ก